สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับ วันนี้ทางร้านเอาใจสาย cruiser นะครับ กับเจ้า Ducati XDiavel นะครับ เป็นรถโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นตัว facelift นะครับ ไฟหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็นรถรถสวยนะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมสีเดิมนะครับ สีดำดุมากครับคันนี้ ดูเรือนไมล์กันนะครับ ตัวนี้ Diavel เป็นกุญแจ keyless นะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เลขไมล์สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบเอ็ดกิโลนะครับ ตัว facelift แล้วจะมีเกจน้ำมันให้นะครับ ตัวเก่าจะไม่มีเกจน้ำมันนะครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงก็จะลั่นๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ดำดุโหดมากเลยนะครับ ให้ดูด้านหน้าชัดๆนะครับ ดูทุกมุมช้าๆนะครับ เพื่อการตัดสินใจนะครับ และกระจก ซี อาร์ จี แท้นะครับคันนี้ โอเคนะครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทักมาได้ครับผม สวัสดีครับ